Home to the mountain.
ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าผู้ชายที่สร้างแบรนด์วิสกี้สัญชาติอเมริกันชื่อก้องโลก อย่าง Jack Daniel จะมีจุดเริ่มต้นต่ำยิ่งกว่าศูนย์เสียอีก วันนี้ Al Society จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับประวัติของแจสเปอร์ นิวตัน แดเนียล หรือ Jack Daniel เจ้าของแบรนด์วิสกี้ชื่อดังนะคะ คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเก็บความรู้มิได้เจตนา โฆษณา หรือขายของแต่อย่างใด เมื่อแม่ของ Jack Daniel เสียชีวิต พ่อก็ได้แต่งงานใหม่ ซึ่งตัวของแจ็คก็เข้ากับแม่เลี้ยงของเขาไม่ได้เลย ไม่นานนัก หลังจากพ่อของเขาเสียชีวิตในสงครามกลางเมือง เด็กชายก็หนีออกจากบ้าน และเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุยังน้อย พอแจ็คอายุได้7 ขวบ เขาก็ได้ไปช่วยงานอยู่กับบาทหลวงแดนคอล นอกจากจะเป็นนักบวชแล้ว แดนคอลก็ยังเป็นนักกลั่นสุราอีกด้วยค่ะ และในวันหนึ่ง บาทหลวงแดนคอลก็ได้ถ่ายทอดวิชาการกลั่นสุราให้กับแจ็ค จนในที่สุด พวกเขาทั้งสองคนก็ได้รวมหุ้นกันเปิดโรงกลั่นสุรา และเมื่อแจ็คอายุได้ 13 ปี บาทหลวงแดนคอลก็ได้ขายหุ้นทั้งหมดให้กับแจ็ค เพราะตัวของเขาเองต้องการที่จะหันหน้าเข้าหาศาสนาอย่างเต็มตัว จากนั้นแจ็คก็ได้ต่อยอดความสำเร็จ ด้วยการพัฒนาสูตรวิสกี้ของตัวเองให้มีคุณภาพโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ จนกระทั่งในปี 1866 Jack Daniel ก็ได้เปิดโรงกลั่นของตัวเองจนสำเร็จ แถมยังเป็นโรงกลั่นสุราแห่งแรกในสหรัฐอเมริกา ที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องอีกด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะหากนับตั้งแต่ปี 1866 เป็นต้นมา จะมีเพียงแค่ 8 คนเท่านั้น ที่ได้เป็น Master Distiller หรือนักปรุงวิสกี้ ที่มีหน้าที่ในการดูแลทุกกระบวนการผลิตทั้งหมดของโรงกลั่นค่ะ และ Jack Daniel ก็คือ Master Distiller คนแรกเลยละค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมา Jack Daniel ก็ได้เสียชีวิตลงในวัย 61 ปี แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการเสียชีวิตของ Jack Daniel ก็ได้เกิดพิรุธขึ้น เพราะในหนังสือชีวประวัติ Blood and Whiskey The Life and the Times of Jack Daniel ที่ถูกเขียนขึ้นในปี 2004 โดยปีเตอร์คลาส กล่าวว่า จากหลักฐานอย่างโฉนดที่ดิน รวมถึงประวัติต่างๆ แสดงให้เห็นว่าไทม์ไลน์ชีวิตของ Jack Daniel ส่อเค้าพิรุธเพราะโรงกลั่นเหล้าไม่ได้ถูกก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปี 1866 แต่เป็นปี 1875 ต่างหากค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะการเสียชีวิตของ Jack Daniel ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง ว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะตู้เซฟของตัวเอง โดยในหนังสือ Made in America From Levi's to Barbie to Google เขียนไว้ว่า ในวันหนึ่ง Jack Daniel ต้องการที่จะเปิดตู้เซฟส่วนตัว แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว คือเขาลืมรหัสเปิดเซฟ เมื่อเปิดเซฟไม่ได้สักที หลังจากยืนคิดอยู่นาน ด้วยความโมโห เขาจึงระบายความหงุดหงิดด้วยการเตะตู้เซฟอย่างแรง ผลคือตู้เซฟไม่เป็นอะไรเลย แต่เขากลับได้แผลขนาดใหญ่บริเวณนิ้วหัวแม่เท้ามาแทน แผลนี้เองที่ทำให้เขาต้องจากไป เนื่องจากมันดันติดเชื้อทำให้เขาต้องตัดเท้าตัวเอง และแม้จะกำจัดแผลที่ติดเชื้อออกไปแล้ว เนื้อตายที่เน่าก็ยังคงลามจนทำให้เขาต้องเสียขาข้างซ้ายไป จากนั้นเชื้อโรคก็ค่อยๆแพร่กระจายเข้าสู่ร่างกาย จนเกิดภาวะแทรกซ้อนเรื้อรัง หลังจากที่ต้องเผชิญความเจ็บปวดมาเนิ่นนาน ในที่สุดเขาก็จากไปในวัย 61 ปี แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเวลาจะผ่านมากี่ปี เหล่านักวิชาการและคนทั่วไป ก็ยังคงถกเถียงกันอยู่บ่อยครั้ง ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเขา บางคนกล่าวว่า jack daniel ตายเพราะตู้เซฟ บางคนก็ปฏิเสธทฤษฎีนี้ เพราะเชื่อว่าต่อให้เขาเตะตู้เซฟจริง แต่เวลากว่า 6 ปี นับตั้งแต่วันเตะตู้เซฟ จนมาถึงวันที่เขาเสียชีวิต ดูจะนานเกินไปสำหรับเชื้อโรคที่แพร่กระจายเข้าสู่ร่างกาย แม้จะมีข้อสันนิษฐานจากหลายแหล่งที่มา แต่กลับไม่มีอะไรมายืนยันได้ว่าขาซ้ายของเขาถูกตัดออกไปจริงหรือไม่ โดยสื่อเดียวที่พูดถึงสาเหตุการตายด้วยตู้เซฟอย่างชัดเจน ก็คือเว็บไซต์ Business Insider แต่เมื่อสืบค้นต่อ ก็กลับไม่พบข้อมูลอ้างอิงที่พิสูจน์ได้ว่า ข้อมูลเรื่องเตะตู้เซฟ จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนั้นมาจากที่ไหน แต่ดันได้ข้อมูลใหม่ว่า jack daniel ผู้นี้มีโรคประจำตัวอย่างโรคหัวใจ ดังนั้นสาเหตุการเสียชีวิตจริงๆ อาจจะมาจากโรคหัวใจวายก็เป็นได้ นอกจากนี้ในงานหนังสือ Blood and Whiskey The Life and the Time of Jack Daniel ของปีเตอร์คลาสก็มีคนตั้งคำถามถึงสาเหตุการเสียชีวิตของ jack daniel ว่าเขาเสียชีวิตจากการเตะตู้เซฟจริงหรือไม่ โดยเขาบอกว่าทฤษฎีนั้นไม่เป็นความจริง ท้ายที่สุด jack daniel ก็จากไปอย่างสงบในวันที่ 10 ตุลาคม ปี 1911 ด้วยวัย 61 ปีค่ะ ถึงแม้เขาจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่เรื่องราวของสุราที่เกิดขึ้นเพราะเขาจะยังคงอยู่ตลอดกาล สุดท้ายแล้วสาเหตุการเสียชีวิตของ jack daniel ก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัด หรือมีหลักฐานที่หนักแน่นพอมายืนยันความคิดต่างๆ และการเสียชีวิตของเขาก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปค่ะ ด้วยความที่ jack daniel เป็นชายโสด โรงกลั่นสุราของเขาจึงตกไปอยู่กับเลมมอสโรหลานชายของเขาค่ะ ซึ่งเลมมอสโรเองก็ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของ jack daniel เป็นอย่างดีมาตลอด เหมือนกับที่เขาเคยพูดไว้ว่า ทุกๆวันที่เราผลิตวิสกี้ออกมา เราจะต้องทำมันให้ดีที่สุดค่ะ อีกหนึ่งจุดขายที่สำคัญของ jack daniel ก็คือความยึดมั่นและความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคของเขาค่ะ เพราะกระบวนการผลิต jack daniel Tennessee Whiskey นั้น มีขั้นตอนการผลิตในรูปแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นวิธีการผลิตที่ทำให้ jack daniel มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยแบ่งเป็นกระบวนการสำคัญ 4 ประการคือ 1. การเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ใช้น้ำจากธรรมชาติจากแหล่งน้ำบริสุทธิ์ จากลำธารใต้ดิน ในเมืองลินช์เบิร์ก รัฐเทนเนสซี ที่มีอุณหภูมิ 13 องศาเซลเซียสคงที่ และปราศจากธาตุเหล็กค่ะ เพราะธาตุเหล็กจะส่งผลเสียต่อรสชาติของวิสกี้นะคะ จากนั้นนำมาปรุงกับธัญพืชธรรมชาติ เช่น ข้าวโพด ข้าวไรย์ ข้าวบาเล่ เติมยีสต์ และนำไปหมักรวมกัน แล้วกลั่น 2 ครั้งค่ะ 2. กระบวนการกรองด้วยถ่าน หลังจากกลั่น 2 ครั้งแล้ว จะนำไปผ่านกรรมวิธีกรองด้วยถ่าน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในการผลิตค่ะ ถ้าไม่มีความอดทนหรือปัจจัยไม่ถึง คงทำไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไม้ชูการ์เมเปิลมาเผา จนได้ถ่านที่มีความหอม แล้วนำมาบรรจุลงในถังที่มีความสูง 10 ฟุต จากนั้นนำวิสกี้มากรองผ่านถ่านไม้อย่างช้าๆ ทีละหยด ทีละหยด เพื่อให้ได้วิสกี้รสชาตินุ่มละมุนค่ะ กระบวนการนี้เองที่ทำให้กฎหมายของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกากำหนดให้ Jack Daniel เป็นเทนเนสซีวิสกี้ไม่ใช่เบอร์เบิร์นวิสกี้ค่ะ เดี๋ยว EP ต่อๆไปเราจะมาทำคลิปบอกนะคะ ว่าเบอร์เบิร์นและเทนเนสซีต่างกันอย่างไรค่ะ ทั้งๆที่ทั้งคู่ก็เป็นอเมริกันวิสกี้เหมือนกัน 3. การบ่มด้วยถังใหม่ใช้ครั้งเดียว เมื่อวิสกี้ผ่านกระบวนการ charcoal mellowing แล้ว จึงจะบรรจุลงถังไม้โอ๊กซึ่งลนภายในถังไม้ด้วยเปลวไฟ เพื่อให้วิสกี้ไหลผ่านเนื้อไม้ เข้าออกตามการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศโดยรอบทำให้ได้กลิ่นหอมเหมือนรมควัน และสีเหลืองเข้มดุจอำพันค่ะ จากนั้นจะนำเข้าสู่โรงบ่ม ซึ่งจะใช้ระยะเวลาการบ่มขั้นต่ำ 4 ปี ก่อนจะบรรจุขวดทรงสี่เหลี่ยมรูปแบบดั้งเดิม ที่ออกแบบโดย Jack Daniel เอง เป็นฉลากสีดำ ตัวหนังสือสีขาว และฝาขวดสีดำค่ะ ปัจจุบัน Jack Daniel มีวิสกี้ที่กำลังบ่มอยู่ในโกดัง 73 โกดัง จำนวน 20,300 กว่าถัง และถังไม้โอ๊กนี้จะใช้บ่มเพียงครั้งเดียว จากนั้นจะส่งต่อไปขายให้กับบริษัทผลิตวิสกี้ยี่ห้อต่างๆ ในประเทศสกอตแลนด์ และประเทศอื่นที่ผลิตเชอร์รี่และพอร์ตค่ะ 4. การยึดมั่นในปรัชญาการผลิตวิสกี้ของ Jack Daniel พนักงานทุกคนจะต้องยึดมั่นในปรัชญาการผลิตวิสกี้ของ Jack Daniel เพื่อผลิตวิสกี้ที่มีรสชาติที่ดีที่สุดในโลกค่ะ ผู้บริหารและพนักงานทุกคนตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ต่างให้ความสำคัญกับการผลิตวิสกี้ที่มีรสชาติมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก ตั้งแต่มีกำลังการผลิตเพียงไม่กี่ถัง จนถึงวันนี้ครองตำแหน่งวิสกี้ที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง เฉลี่ยปีละ 7.6 ล้านลังเลยละค่ะ และ Jack Daniel เคยได้รับรางวัลเหรียญทองนานาชาติมาแล้วถึง 7 รางวัล หนึ่งในจำนวนนั้น Jack Daniel เป็นผู้รับรางวัลด้วยตนเองในปี 1904 ในงาน World Fair ที่เมืองเซนต์หลุยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ในฐานะวิสกี้ที่เยี่ยมที่สุดในโลกค่ะ ปัจจุบันวิสกี้ 46% ส่งไปขายกว่า 110 ประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะ การดื่ม Jack Daniel ก็สามารถทำได้หลายวิธีตามความชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะ เช่นผสมกับโซดา ตามวิถีนักดื่มเมืองไทย ผสมน้ำอัดลม ผสมน้ำ on the rock หรือผสมเป็นค็อกเทลบางสูตรก็ได้เช่นกันค่ะ โดยในปัจจุบัน Jack Daniel ก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาอยู่มากมายด้วยกันนะคะ และวันนี้เราก็จะขอยกตัวอย่าง Jack Daniel มาทั้งหมด 7 แบบด้วยกัน คือ 1. Jack Daniel Old Number 7 เป็นรุ่นคลาสสิกของ Jack Daniel และเป็นหนึ่งในวิสกี้ที่ขายดีที่สุดในโลก จุดเด่นคือการกรองผ่านด้วยถ่านไม้ sugar maple หนึ่งครั้ง จึงให้สัมผัสแบบ medium body และรสชาติของคาราเมล วานิลา น้ำตาลทรายแดง และกล้วย นิยมดื่มโดยผสมโคลา ก็จะได้สัมผัสวานิลาเข้มข้นขึ้นไปอีกระดับเลยค่ะ 2. Jack Daniel Tennessee Honey Jack Honey เป็นวิสกี้ที่โดดเด่นในเรื่องของความหอมหวานเหมือนกับน้ำผึ้งค่ะ เพราะเกิดจากการนำ honey liqueur ถึง 4 ชนิดผสมเข้าไป ทำให้ได้รสเข้มข้น เหมือนกับดื่มน้ำผึ้งอยู่จริงๆ แต่มันก็ไม่ได้หวานบาดคอนะคะ เคล้ากับกลิ่นคาราเมลนิดๆ เป็นเครื่องดื่มที่ผู้ชายก็ชอบ ผู้หญิงก็ต้องร้องว้าวเลยล่ะค่ะ 3. Jack Daniel Gentleman Jack Tennessee Whiskey Gentleman Jack หรือเครื่องดื่มสำหรับสุภาพบุรุษ จะมีความโดดเด่นอยู่ที่การกรองผ่านถ่านไม้ sugar maple ถึง 2 ครั้ง ทำให้ Gentleman Jack มีสัมผัสนุ่มมากเลยล่ะค่ะ ขอแนะนำว่าให้ดื่มแบบ neat หรือ on the rock เพื่อให้ได้สัมผัสและรสชาติที่แท้จริงที่สุดนะคะ 4. Jack Daniel Single Barrel Select สำหรับใครที่ชอบรสสัมผัสหนักแน่นแล้วก็ เราขอแนะนำ Single Barrel ขวดนี้เลยค่ะ จุดที่ทำให้ Single Barrel มีความเป็นเอกลักษณ์ คือกลิ่นของไม้โอ๊กอบข้าวโพด และซีเรียลที่หอมหวาน รสชาติจากความหวานของซีเรียล ข้าวไรย์ช่วยเข้ามาเพิ่มสัมผัสที่เย้ายวนให้กับ Single Barrel ขวดนี้ค่ะ 5. Jack Daniel Tennessee Apple เป็นการนำ character ที่นุ่มนวลของ Jack Daniel Old Number 7 ที่ทุกคนรู้จักกันดี มาผสานเข้ากับ Apple Liqueur ที่ใช้แอปเปิลแท้เป็นวัตถุดิบทำให้ได้รสชาติและกลิ่นหอมของแอปเปิลอย่างเป็นธรรมชาติ มี character ที่หนักแน่น ให้รสชาติหวานอมเปรี้ยวที่สดชื่น พร้อมความนุ่มละมุน เป็นเอกลักษณ์ของ Jack Daniel ที่มาพร้อมปริมาณ alcohol 35% ค่ะ 6. Jack Daniel Tennessee Rye เป็นวิสกี้ที่เกิดจากการหมักข้าวไรย์ มีกลิ่นอายของความหวานและเผ็ดหลากหลาย กลิ่นกล้วย เครื่องเทศ มัชเมลโล่ เป็นวิสกี้ที่กลิ่นค่อนข้างแรงค่ะ เมื่อคุณเปิดขวดมา คุณจะได้กลิ่นของข้าวและธัญพืชออกมาก่อนเป็นอันดับแรก และเมื่อได้ลิ้มลอง คุณจะรู้สึกว่ารสชาติทั้งหลายจะติดลิ้นของเรา เป็นวิสกี้ที่ให้ความรู้สึกละมุนและบางเบามาก ซึ่งมันก็มี alcohol อยู่ที่ 45% ค่ะ 7. Jack Daniel Cola ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ก็ต้องมีคนดื่มวิสกี้กับโคลาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ความหวานละมุนและกลิ่นหอมของวิสกี้มาเจอกับความซ่า และเมื่อบวกกับความเรียบง่ายที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากมาย ทำให้เป็นที่ติดอกติดใจใครหลายๆคน จนกลายเป็นเมนูคลาสสิกที่ไม่ต้องเสียเวลามาตวงส่วนผสม แค่เปิดแล้วยกดื่ม หรือรินใส่น้ำแข็งก็ดื่มได้ทันทีค่ะ ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกลิ่นวิสกี้หนักๆนะคะ เพราะว่าตอนที่เราดื่มเข้าไป มันจะให้กลิ่นไปทางโคลามากกว่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้จักกับ Jack Daniel มาพอสมควรแล้วนะคะ สุดท้ายนี้เราอยากจะถามเพื่อนๆว่า เคยดื่ม Jack Daniel กันบ้างไหม แล้วรู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้าง เพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังได้ที่ในคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ